ไฮดูคลิปกูละสิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องกูด้วยนะคะ อีดอก
โอ้ย โทรมาลักหนานี่อีดอกทอง รับจนสายจะไหม้หมดแล้ว มีเรื่องอะไรอีกเนี่ย ขี้เกียจรับแล้วนะ โอ๊ยอีดอก มึงนี่โง่มึงนี่ควายจริงๆโทรมาไม่เคยดูเวลาเลยว่ากูทำการอะไรอยู่ ออกไปอีสัตว์เดี๋ยวทาลิปค่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะโควิดเขาแจกขันงั้นเหรอแล้วแจกทำไมอะสงกรานต์ก็ไม่ให้เล่นนี่ อีดอกให้กูไว้ safety อยู่บ้าน แล้วเพื่ออะไรกันฮะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวแล้วจะแจกขันทำเหี้ยอะไรกันฮะ กูจะเอาเงินเราชนะก็ได้
Okay.
แจกแต่ขันแต่ไม่ให้เที่ยวสงกรานต์ ให้คนละครึ่งกูไม่ดีกว่าเหรอเราชนะก็ได้
เสียวี